เหตุการณ์นี้เริ่มต้นด้วยการเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องในโลกออนไลน์ ซึ่งสร้างความสับสนและเข้าใจผิดในสังคมมีข่าวลือว่าโครงการ คนละครึ่ง พลัส เฟส สอง จะมีการเพิ่มเงินเป็น สี่พัน บาทต่อคน และเปิดให้ลงทะเบียนในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นข่าวปลอมที่ไม่มีแหล่งที่มาที่น่าเชื่อถือ กองบรรณาธิการ Sanook News ได้รับทราบข้อมูลนี้และตัดสินใจที่จะตรวจสอบความจริงพวกเขาได้ติดต่อหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงคือสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง สสค และแหล่งข้อมูลทางการของรัฐบาลเพื่อตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลดังกล่าว และผลการตรวจสอบก็เป็นอย่างที่คาดหวังตามที่สสคยืนยันว่าปัจจุบันยังคงอยู่ระหว่างการดำเนินโครงการ คนละครึ่ง พลัส เฟส หนึ่ง และยังไม่มีการกำหนดรายละเอียดใดๆเกี่ยวกับการดำเนินโครงการในเฟส สอง ซึ่งหมายความว่าข้อมูลเกี่ยวกับการเพิ่มเงินเป็น สี่พัน บาท และกำหนดวันลงทะเบียนในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือข่าวปลอมหรือ Fake News ที่ไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการจากหน่วยงานของรัฐ สสคได้เน้นย้ำให้ประชาชนตรวจสอบข้อมูลจากแหล่งทางการที่เชื่อถือได้ เพื่อป้องกันการตกเป็นเหยื่อของข่าวปลอม และก็ไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลเกี่ยวกับโครงการเฟส สอง ที่จะมีการเพิ่มเงินเป็น สี่พัน บาท ข้อเท็จจริงที่เหลืออยู่คือข่าวลือเกี่ยวกับคนละครึ่ง พลัส เฟส สอง เป็น Fake News และไม่เป็นความจริง ปัจจุบันโครงการยังอยู่ระหว่างการดำเนินการในเฟส หนึ่ง และยังไม่มีการกำหนดรายละเอียดเกี่ยวกับเฟส สอง อย่างเป็นทางการ เมื่อได้รับข้อมูลที่ไม่ถูกต้องควรตรวจสอบจากแหล่งทางการที่เชื่อถือได้ เพื่อป้องกันการเผชิญกับข่าวปลอมที่สามารถสร้างความสับสนและเข้าใจผิดได้อย่างง่ายดาย และอย่าลืมติดตามข่าวสารจากแหล่งทางการที่เชื่อถือได้ เพื่อรับข้อมูลที่ถูกต้องและปลอดภัย